แต่ที่ไม่ชิลครับ เมื่อวานนี้วอลเลย์บอลฮะ
ค่ะ <chuckles>
ซีเกมไทยเจอกับเวียดนาม อันนี้ไม่ชิลเท่าไหร่
เอาไม่ชิลแล้วนะ
แต่ว่าเราก็โอเคแหละ ผลงานดีไล่ชนะเอาเวียดนามเออชนะเวียดนามไปได้
ค่ะ
สามต่อหนึ่ง เซตครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มนะครับประเภททีมชายในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง นะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ครับที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยชุดสีแดงครับลงสนามนัดที่ สอง เจอกับเวียดนามชุดสีน้ำเงินนะฮะโดยคู่นี้เนี่ยไทยกับเวียดนามเราเคยเจอกันมาในรอบรองปีที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยไทยแพ้ไป สองต่อสาม เซตครับ ครั้งนี้กลับมาเจอกันในรอบแรกนะครับผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพนักตบหนุ่มไทยครับก็อาศัยทีมเวิร์กแล้วก็จังหวะเกมรุกที่ดุดันทั้งหัวเสาแล้วก็การตบจากแถวสองครับเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตครับ เราแพ้ก่อนด้วยนะ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ครับแล้วก็ comeback สามเซตรวดครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับทำให้นักตบหนุ่มไทยครับก็การันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากชัยชนะ สอง เกมรวดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม บี ครับส่วนเวียดนามต้องไปลุ้นแย่งเข้ารอบกับมาเลเซียในเกมสุดท้าย นี่นั่นหมายความว่าเราแก้แค้นได้สำเร็จ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราแพ้เวียดนามแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวคือแพ้ในรอบรอบรอง
นี่ ค่ะ
แต่ครั้งนี้เราเป็นจ่าฝูงและเข้ารอบไปแล้ว
ถูกต้อง
ก็อยู่ที่ว่าเวียดนามเนี่ยจะมาตามนัดหรือเปล่า
นี่ อย่าลืมมาตามนัดละกันเออวอลเลย์บอลนี่ก็ตบเวียดนามไปได้แล้วแน่นอนว่าฟุตบอลของเราเมื่อกี้ที่เจอมาแล้ว
ครับ ครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ถูกต้อง
มีแต่ข่าวดีนะสำหรับการแข่งขันศึกซีเกมนะ แต่ว่าข่าวดียังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ เพราะว่า